ครับนี่ร้าน Run Alarm เจ้าเดิมนะครับวันนี้มากับนะครับแหมไซส์ใหญ่อีกแล้วนะครับ Forza300 นะครับสีแดงสดเลย อันนี้เป็นรถของคุณโบ้นะครับเดี๋ยวตอนท้ายมีสัมภาษณ์คุณโบ้นิดนึงนะครับติดสัญญาณกันขโมยรุ่นท็อปแล้วนะครับตัว two way มีรีโมท two way แบบนี้ให้ 2 ตัวนะครับเวลาใครมาโดนรถนะครับ เตือนที่รถด้วยเตือนที่เราด้วย 5 วิหยุดแล้วนะครับไม่ร้องเยอะแต่ถ้าใครโดนต่อเนื่องมันจะร้องยาว 15-20 วินาทีนะครับ แต่ถ้าเราอยู่ในที่ราชการนะครับเราไม่ต้องการให้เกิดเสียงดังเราเลื่อนในโหมดปิดเสียงได้นะครับโหมดปิดเสียงเวลาใครโดนรถนะครับ มันจะมีแต่เสียงนะฮะ เห็นไหมฮะติดติดติดนี่คือซีรีโมทนะครับนะที่รถจะมีแต่ไฟกระพริบนะฮะลองดู เห็นไหมครับ นี่คือผมเอารีโมทไปไกลจะไม่ได้ยินเสียงเห็นไหมฮะแต่ถ้าใครไปแทงรูกุญแจนะครับมันจะดีดเป็นเสียงให้เองอัตโนมัตินะครับแล้วก็จะไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับเดี๋ยวรบกวนคุณโบ้ช่วยสตาร์ทรถให้นิดนึงนะครับลองแทนเปิดแล้วสตาร์ทเลยครับ สตาร์ทเลยครับ โอเค ติดเลยครับ ติดไหมครับ
ไม่ติดครับ
ไม่ติดนะครับยังไงก็คือปลอดภัยแน่นอนนะครับแทงกุญแจตัวเองแล้วไม่ติดขนาดนี้คือกุญแจรถเองนะครับให้ดูนะครับนี่กุญแจรถเองนะครับยังสตาร์ทไม่ติดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุญแจผีตัวทีไม่ต้องกลัวนะครับไม่ติดอยู่แล้วนะฮะโอเคต่อไปก็เป็นฟังก์ชันค้นหารถนะครับเราสามารถเลือกกดฟังก์ชันเบอร์4นะครับค้างไว้นะครับมันจะเป็นการเรียกรถ พอเจอรถเราก็ปลดล็อกก็ได้แล้วแต่หรือว่าจะกดเบอร์4ค้างไว้มันก็หยุดนะครับแต่ถ้าเราปิดเสียงอยู่เวลาเราค้นหารถมันจะไม่มีเสียงนะครับโอเค แล้วก็มีฟังก์ชันนะครับตั้งระดับนะครับคงไม่สอนเพราะมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันพิเศษมอบให้กับลูกค้าเช่นเคยนะครับเดี๋ยวท้ายนี้สัมภาษณ์คุณโบ้ดีกว่า สวัสดีครับคุณโบ้ครับ
ครับสวัสดีครับ
ฟังก์ชันอธิบายไปละ
ครับ
คุณโบ้เห็นหมดละ
ครับ
นะครับเห็นว่าอย่างนี้ปลอดภัยไหมครับ
ปลอดภัยครับ
ปลอดภัยแน่นอนนะครับ
ครับถูกใจมากครับ
ถูกใจมากนะครับขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็พี่มีฟังก์ชันพิเศษมอบให้ด้วย
ครับ ครับ
อันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ คิดว่าน่าจะปลอดภัยมากขึ้นนะครับ
มากขึ้นเนาะ
โอเคมากเลยครับ
แต่เราไม่บอก detail ว่ามันเป็นอะไรนะครับเรารู้กันเองดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณโบ้มากนะครับที่ไว้ใจนะครับเลือกใช้บริการ Run Alarm ของเรานะครับ
ครับ
สำหรับท่านที่สนใจนะครับติดสัญญาณการขโมยมอเตอร์ไซค์นะครับนึกถึงสัญญาณการขโมยมอเตอร์ไซค์นึกถึง Run Alarm นะครับวันนี้ต้องขอบคุณครับสวัสดีครับ